สวัสดีครับ อีสานพาถิ่น Channel ครับมื้อนี้บ่าวรุจนะครับได้เดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับก็มีโอกาสได้เข้ามา แวะนะครับที่ร้าน Eat and Treat นะครับสาขาเชียงใหม่ก็เป็นร้านอาหารเมนูเพื่อสุขภาพนะครับก็ อยู่เขตอำเภอสารภีนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพนะครับก็สามารถที่จะ search หาได้ใน Google ได้เลยนะครับว่า ร้าน Eat and Treat นะครับ สาขาเชียงใหม่นะก็จะอยู่แถวสารภีนะครับ หาบ่ยากครับ และที่สำคัญกับมีเมนูหลากหลาย พร้อมกับอาหารอร่อยๆเพื่อสุขภาพนะครับผู้ใดมักอาหารเพื่อสุขภาพมาที่นี่ได้เลยนะครับ มื้อนี้บ่าวรุจครับมื้อนี้บ่าวรุจได้สั่ง เมนูครับ ปลาซาบะย่างเกลือครับโอ้แซ่บหลายพี่น้องกินเข้าไปคำนึงแล้วนะครับ แล้วก็มีข้าวกล้องนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวกล้อง ข้าวกล้องนะครับ แล้วก็จะมีสลัดให้พร้อมนะครับเซตนี้นะครับ และมีน้ำซุปพร้อมนะครับมีน้ำซุปพร้อม เซตนี้นะครับ ราคาบ่แพงแค่เพียง ราคาประหยัดราคา
185 บาท
อันนี้160 บาท 165 บาทนะครับจะเป็นเซตที่แบบโอ้ยคุ้มมากๆแล้วครับคุ้มอร่อยแล้วก็เป็น เมนูเพื่อสุขภาพ แถมยังแบบราคาบ่แพงครับ จับต้องได้นะครับกับมี
อร่อย
ครับ มานำกับเพื่อนนำพี่สังวานครับพี่สังวานสั่งเมนูอย่าง
ปลากระพงอบเกลือ
ปลากระพงอบเกลือครับ
ปลากระพงอบเกลือครับกับเป็นเมนูนะครับ มียำหมกม่วงพร้อมนะครับ มีสลัดนะครับ สลัดแอปเปิลนะครับ แล้วก็ข้าวกล้องนะครับ
อร่อยมาก
แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ <laughs> พี่ลำเพยกินหยัง
เย็นตาโฟน้ำใสค่ะ
เย็นตาโฟน้ำใสนะครับ เห็นปะ
ขึ้นมาหน่อย
ครับ
เย็นตาโฟน้ำใสแล้วก็อร่อยมากที่ร้าน Eat and Treat เป็นร้านอาหารสายคลีน แต่ว่ารสชาติอร่อยเด็ดสะระตี่มานะคะไม่แพง
เขาบอกว่า ห้ามพลาดครับถ้ามา
Eat and Treat เชียงใหม่ค่ะ
ครับห้ามพลาดครับถ้ามาเชียงใหม่ครับ อย่าลืมแวะมาที่ร้าน Eat and Treat นะครับ <laughs> บอกฝรั่งครับลิ้นแข็งยังหน่อยนะครับ มาแซ่บๆนำกันครับยามเที่ยงนะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรายการของ อีสานพาถิ่น Channel นะครับ แล้วก็ฝากไว้นำนะครับ กด ไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวรุจนำด้วยครับเด้อเป็นกำแฮงเชียร์แฮงใจให้กันนะครับ ในการสร้างช่องเป็นน้องใหม่นะครับ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะแนะนำร้านอาหารดีๆนะครับ ในเชียงใหม่ในลำพูนนะครับ หรือว่าไปหม่องไหนก็สิแนะนำร้านอาหารให้พี่ให้น้องไปติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ